ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ หาที่ไป วันนี้ก็จะไปวัดวัดราชาวรวิหารนะ เป็นวัดที่ไม่มีที่จอดรถเลยพี่น้องคะ จอดแบบ เดินร้อยลี้กว่าจะไปถึงวัด
วัดจักรวรรดิราชาวาส เป็นวัดโบราณมีมาแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา เดิมชื่อวัดนางปลื้ม ต่อมาเรียกว่าวัดสามปลื้ม ในสมัยรัตนโกสินทร์สันนิษฐานว่าอาจจะเป็นนางสามคนร่วมกันสร้างวัด หรือเพราะอยู่ใกล้สำเพ็งจึงเพี้ยนเป็นสามปลื้ม และมีคลองสามปลื้มผ่านริมวัดนี้ด้วย ปัจจุบันคงเหลือถาวรวัตถุของเดิมคือพระวิหารเก่า ด้านตะวันออกภายในประดิษฐานพระป่าเลไลย เจ้าพระยาบดินทรเดชาสิงหเสนี แม่ทัพใหญ่ของไทยในสมัยรัชกาลที่สาม ได้บูรณะปฏิสังขรณ์วัดขึ้นใหม่ทั้งอารามในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบสอง แล้วถวายเป็นพระอารามหลวง ได้รับพระราชทานว่าวัดจักรวรรดิราชาวาสวรมหาวิหาร ในพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ เจ้าพระยาบดินทรเดชาได้อัญเชิญพระบางมาจากนครเวียงจันทน์ รัชกาลที่สามโปรดให้นำมาประดิษฐานไว้ที่วัดจักรวรรดิ ราชาวาส พระเจ้าบดินทรเดชาจึงสร้างพระวิหารขึ้น ทางด้านตะวันตกของพระอุโบสถ เพื่อประดิษฐานพระบาง เมื่อรัชกาลที่สามเสด็จมาทอดผ้ากฐิน ได้ทอดพระเนตรเห็นพระวิหารพระบางสูงกว่าพระอุโบสถจึงมีรับสั่งทักท้วง เจ้าพระยาบดินทรเดชาจึงสร้างพระอุโบสถขึ้นใหม่ทางด้านเหนือ ของพระอุโบสถเดิม พระอุโบสถเดิมจึงกลายเป็นพระวิหารมาจนถึงปัจจุบันนี้ ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานพระบางกลับคืนไปยังนครหลวงพระบาง แล้วโปรดให้อัญเชิญพระนาค มาประดิษฐานไว้ ในพระวิหารแทนพระบางและยังคงอยู่จนบัดนี้ ได้รับยกฐานะเป็นพระอารามหลวงเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบสอง สิ่งที่สำคัญในพระอารามมีพระพุทธ พระพุทธปางสร้างในสมัยพระพุทธจารย์มาเป็นเจ้าอาวาสระหว่างพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ถึง สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด มณฑปพระพุทธบาท เขาพระพุทธฉายและถ้ำพระพุทธไสยาสน์ ศาลาเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา หอระฆัง ศาลาประเรียน ณ ปัจจุบันนี้ก็ยังมีการบูรณะสังขรณ์ในวัดยังบูรณะยังไม่เสร็จนะภายใน บริเวณที่จะเดินไปที่จุดจอดรถก็อยู่แถวๆนี้แหละ สำเพ็งไหม หาที่จอดรถค่อนข้างจะยากนะ ที่จอดรถแน่นต่อให้มาวันธรรมดาหรือว่าเป็น วันเสาร์อาทิตย์ก็จะแน่นตลอด ตรงข้ามตรงนี้ก็อยู่ตรงเกาะกลางถนนแล้วก็ข้ามไปยาวๆเลย จะไปจอดตรง เลยเป็นทางขึ้นของสะพานพระปกเกล้าเปล่า ถ้าจำไม่ผิด
เราก็ยังเดินตรงไปเรื่อยๆนะ ประมาณ ประมาณกิโลหนึ่งนะ ถึงที่เอารถไปจอด จอดฟรี มาทำไม ถึงรถอันเป็นที่รักแล้วหิวน้ำ เออ เดินเรียกเหงื่อนะคะ ทำบุญด้วยจิตศรัทธาและกำลังเหงื่อแรงกาย <laughs>